เขาว่ากันว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคำดังกล่าวคะ
อ๋อเห็นด้วยค่ะ
ยังไงคะ
ก็เป็นผู้หญิงก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองอะค่ะให้ดูดี
ก็คนมันก็ต้องแต่งตัวอื่น
แต่งตัวบ้าง แต่
คือเราต้องแต่งอะ
เราก็ต้องแต่งให้สมกับฐานะของเราหรือบุคลิกของเราด้วยอะค่ะ ก็ถ้ามากจนเวอร์มันก็ไม่ดีอะ
สำหรับความรู้สึกพี่นะคะสำหรับคนที่แต่งตัวแบบจัดหรือโป๊เกินไปก็ก็เป็นห่วงค่ะ
วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับการแต่งกายที่ง่ายและงามอย่างมีสไตล์ของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าชาวอโศกกันค่ะ งามอย่างไทยคือคำนิยามของการแต่งกายของชาวอโศกนะคะ ชุดที่แต่ละคนมีเพียงไม่กี่ชุดนั้น ตัดเย็บง่ายๆจากผ้าธรรมชาติ ปกปิดร่างกายมิดชิด ผู้ชายนุ่งกางเกงทรงไทยใหญ่ ผู้หญิงนุ่งผ้าถุง และที่สำคัญโดยปกติแล้วเขาไม่ใส่รองเท้ากันค่ะ วัฒนธรรมการแต่งกายที่นี่เริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่ตัวน้อยๆกันเลยทีเดียวค่ะ เหมือนผู้ใหญ่เป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า สมัยนี้หาเด็กๆที่ใส่ผ้าถุงเป็นแทบจะไม่มีกันแล้วนะคะ เห็นน้องๆที่นี่เขาใส่แล้วรู้สึกปลื้มใจ เลยอยากจะรู้จังเลยค่ะว่าน้องเขาได้ประโยชน์อะไรจากการใส่ผ้าถุง
ขาจะขาวกว่าเดิมขึ้นเยอะอะค่ะ ขามันกระโปรงมันล่ามไม่ค่อยขามันไม่ค่อยเดินโดนแดด
โอ้ขาขาวไหนไหนโชว์ดิขาขาวอ่ะ
ดำกว่านี้อีกค่ะ ที่แรกดำกว่านี้
แหมเด็กที่นี่เขาถือศีลห้าไม่พูดโกหกนะคะ ดังนั้นพี่เชื่อเต็มใจเลยนะคะ ว่าน้องหนูของพี่เนี่ยขาวขึ้นแล้วจริงๆ
มาดูทางด้านวัยรุ่นกันบ้างนะคะ โอ้โห วัยนี้เป็นวัยที่ค่อนข้างต้องการการยอมรับจากคนรอบข้างสูงค่ะ แล้วถ้าพวกเขาต้องมีชุดนักเรียนที่แตกต่างจากเพื่อนคนอื่นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันเอ่ย
เอ่อพี่อยากรู้ว่าแต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามผมก่อนนะไหมเดี๋ยวผมผมคิดก่อนนะ ใส่แล้วคือปกปิดร่างกายมิดชิดไม่ได้เป็นที่ล่อแหลมของคนทั่วไปนะครับ ไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะผู้ชายก็มีเหมือนกันนะพี่
ไม่ใส่รองเท้าก็นวดเท้าไงคะเดินไปนะคะนวดเท้าค่ะทำให้เท้าแข็งแรงอะไรเงี้ย
คือมันทำให้เราได้เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองครับว่าอย่างน้อยเราก็ไม่เหมือนใครนะครับเรากล้าที่จะแตกต่าง
ตอนเป็นครั้งแรกก็อาจจะรู้สึก เขินๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเฮ้ยไม่กล้าออกมาจากรถออกไปก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยงกับเพื่อนรองเท้าก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาวันนี้รู้สึกว่ารู้สึกจะเป็นปกติธรรมดากว่ากว่าทุกครั้ง <laughs>
ในอดีตชุดนักเรียนสัมมาสิกขาของชาวอโศกเป็นที่ถกเถียงกันของทางกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างมากนะคะว่าเหมาะสมและสุภาพหรือไม่ แต่เมื่อชาวอโศกได้ยืนยันถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับวิถีชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน จึงทำให้ปัจจุบันได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ และยังได้รับการยอมรับในวงกว้างถึงระดับมหาวิทยาลัยอีกด้วย เห็นคุณป้าคนนี้ก้มๆเงยๆทำสวนอยู่ ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้อะนะคะ ว่าคุณป้าเขาเป็นถึงนักศึกษาระดับปริญญาโท คณะบริหารศาสตร์ สาขาพัฒนาบูรณาการศาสตร์ หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายและร้องอ๋อ ก็คือสาขาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ
เราก็ไม่อยากให้คิดว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่แปลกแยกตัวเองมาจากชุมชนจากชาวบ้าน จากสามัญชนคนธรรมดา ก็คิดว่ามันเป็นการ มาแสวงหาความรู้เพิ่มเติมมา เป็นชีวิตของคนปกตินี่แหละ ถ้าสมมุติว่า มหาลัยตรงนี้เขาเขาบังคับว่าคุณต้องแต่งตัวแบบนั้นนะ แต่งสุภาพแบบนั้นแหละ แบบที่เขาแต่งกันแบบ แบบเท่ๆงามๆแบบใส่รองเท้าแบบ เสื้อผ้าดีๆนี่แหละ ก็คิดว่าก็คงจะไม่ตัดสินใจเรียน
คุณป้าบอกว่าใส่ชุดแบบนี้ไปเรียนทุกวันพร้อมจักรยานคู่ใจค่ะ บางวันเหนื่อยนักก็แวะนั่งพักข้างทาง ลูกหลานปริญญาตรีเข้ามาทักทายเรียก
คุณยาย
ก็มีค่ะ คุยกันไปคุยกันมาถึงได้รู้ว่าต้องเรียกพี่ต่างหาก
นี่ขนาดใส่ชุดสวยที่สุดไปเรียนแล้วนะคะเนี่ยคุณป้า
ถือว่าเท่ที่สุดแล้วชุดนี้ <laughs> มีราคาที่สุด
หูยชุดนี้กี่พันละคะเนี่ย
ก็จะประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละมั้งค่ะ ผ้าถุงด้วยก็จะ สองร้อยสามร้อยนี่แหละ
สวยประหยัดขนาดนี้ยกตำแหน่งงามอย่างไทยให้ไปครองเลยค่ะ
มีข้อสังเกตบางประการยืนยันถึงความสุภาพและเรียบร้อยของการแต่งกายแบบชาวอโศก นั่นคือ หนึ่ง ชุดของชาวอโศกฝ่ายหญิงนั้น มีความละม้ายคล้ายกับชุดไทยจิรดา ซึ่งนับเป็นชุดไทยประจำชาติเป็นอย่างมากนะคะ และ สอง หากการไม่ใส่รองเท้านั้นไม่สุภาพ เพราะเหตุใดพิธีกรรมต่างๆทางพุทธศาสนา เช่น การใส่บาตร หรือการเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปในพระอุโบสถนั้น ผู้คนจึงมักจะถอดรองเท้าคะ ไก่จะงามก็เพราะขนไก่ คนไทยจะงามก็เพราะแต่งอย่างพอดีพองามและรู้รักค่าของความเป็นไทยนะคะ ชาวอโศกเขาแอบกระซิบมาค่ะว่ายินดีให้งามตามอย่างไม่หวงเลยล่ะค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้แต่งแบบไทยๆ
ภาคภูมิใจสถาบันครับ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากๆด้วย
ก็อยากจะบอกว่าภูมิใจที่สุดในชีวิตนะ